ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Beyond the Reality Open House เปิดตัว L N E Virtual Studio X Lab X R ที่ทุกท่านจะได้ทำความรู้จักกับ Virtual Studio ที่สร้างสรรค์ผลงานด้วยเทคโนโลยี Extended Reality หรือ X R พร้อมการใช้งานฟีเจอร์ต่างๆ อย่างเต็มรูปแบบ โดยทุกท่านที่อยู่ในสตูดิโอแห่งนี้สามารถรับชมผลลัพธ์ของภาพได้ทางมอนิเตอร์ที่เราจัดเตรียมไว้ให้ รวมกับกระบวนการถ่ายทำบน stage ที่อยู่ตรงหน้าทุกท่านด้วยครับ และตอนนี้ถึงเวลาแล้วครับ ขอเชิญทุกท่านพบกับ L N E Virtual Studio X Lab X R
สวัสดีค่ะ อโรชากิตติวิทยากุล ผู้จัดการแผนก Entertainment Lighting บริษัท ไลท์ติ้ง แอนด์ อีควิปเมนท์ จำกัดมหาชนหรือ L แอนด์ อี ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Beyond the Reality งาน Open House เปิดตัว L แอนด์ อี Virtual Studio X Lab X R อย่างเป็นทางการค่ะ Virtual Studio แห่งนี้เป็นธุรกิจใหม่ของ L แอนด์ อี ที่ทำงานร่วมกับทีม Lab X R มุ่งเน้นการบริการให้เช่าเพื่อการถ่ายทำครบวงจร ด้วยเทคโนโลยี Extended Reality ที่จะสามารถผลิต Virtual Event Production ได้อย่างไร้ขีดจำกัดที่แรกในประเทศไทยค่ะ เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่าบริษัท L แอนด์ อี เป็นผู้นำด้านแสงสว่างมาตลอดระยะเวลา ยี่สิบหก ปี ทั้งในประเทศไทยและแถบภูมิภาคอาเซียน เราตื่นตัวและให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีใหม่อยู่เสมอ ปัจจุบันเราเป็นผู้นำด้าน Smart Lighting อย่างอุปกรณ์ ไอ โอ ที หรือ Internet of Things และ Virtual Studio แห่งนี้ก็ทำให้เราพิชิต Milestone ของบริษัทไปอีกขั้น ด้วยการก้าวไปเป็น Lighting and Entertainment Technology Provider อีกด้วย แต่เราจะมาถึงจุดนี้ไม่ได้เลยค่ะ ถ้าเราขาดพันธมิตรคนสำคัญอย่างทีม Lab X R กลุ่มคนผู้เชี่ยวชาญการทำ Virtual Production จากหลากหลายแขนง ทั้งด้านงานระบบ การจัดการ และงานดีไซน์ เราศึกษาค้นคว้าและทำงานร่วมกันจนเกิดเป็น L แอนด์ อี Virtual Studio X Lab X R แห่งนี้ค่ะ ทุกท่านคงจะเคยชินกับการถ่ายทำในรูปแบบ Green Screen อยู่แล้วนะคะ แต่ด้วยเทคโนโลยี Extended Reality หรือ เอ็กซ์ อาร์ จะมาทำให้การถ่ายทำนั้นเปลี่ยนไป ไม่ใช่การถ่ายทำในรูปแบบเดิม เพราะจะทำให้สมจริงมากยิ่งขึ้นแบบที่ไม่เคยมีมาก่อน ด้วย แอล อี ดี Stage ขนาด พี สาม ที่ให้ภาพคมชัดในระดับ Full เอช ดี สามารถรองรับงานได้อย่างหลากหลายรูปแบบ Lighting System แสงคือหัวใจหลักของ L แอนด์ อี เราจึงเลือกใช้อุปกรณ์ดวงโคมคุณภาพระดับโลกอย่าง Cameo จากประเทศเยอรมันที่เราเป็นตัวแทนจำหน่าย ซึ่งให้สีและแสงที่แตกต่าง เติมเต็มการสร้างซีนในโลก Virtual ได้อย่างเหนือจินตนาการ อุปกรณ์หลักสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คืออุปกรณ์ Disguise System Media Server ชาญฉลาด ที่จะสามารถพาคุณที่อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง ไปสู่โลก Virtual ได้อย่างสมบูรณ์แบบ สุดท้ายด้วยอุปกรณ์ Moses Tracking ที่ติดตั้งเชื่อมโยงเข้ากับระบบบันทึกภาพ กล้องจะจับภาพ Virtual ที่อยู่บน แอล อี ดี Stage แห่งนี้ เกิดเป็นภาพ สาม มิติ ไม่ใช่แค่ สอง มิติ แบบการถ่ายทำทั่วไปค่ะ
และจากระบบทั้งหมดที่กล่าวมาเมื่อสักครู่นี้นะครับ จึงทำให้เราพร้อมที่จะรองรับการให้เช่าจัด Virtual Production และอีเวนต์หลากหลายรูปแบบด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมแบมครับ และวันนี้นะครับผมรับหน้าที่ต่อจากคุณอโรชานะครับ ในการแนะนำฟีเจอร์ของ L and E Virtual Studio X Lab X R แห่งนี้ครับ ที่ทุกท่านจะสามารถนำไปใช้ใน Virtual Event ของทุกท่านนะครับ แต่วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณอย่างยิ่งเลยนะครับ กับคุณอโรชากิติวิทยากุลครับ ผู้จัดการผลิตภัณฑ์ Entertainment Lighting บริษัท L and E ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยฮะ เป็นยังไงบ้างครับทุกๆท่าน ตอนนี้ได้เห็นถึงภาพรวมของ Virtual Studio แห่งนี้ไปบ้างแล้วนะฮะ รวมถึงฟีเจอร์การใช้งานบางส่วนอย่างฟีเจอร์ Opening Scene ที่ทุกท่านได้รับชมกันไปในช่วงแรกสุดเลยนะฮะ และ Virtual Stage แห่งนี้ครับ ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เลยนะฮะทำหน้าที่เป็น Virtual Screen นำเสนอภาพรวมถึงข้อมูลต่างๆสำหรับอีเวนต์เปิดตัวสินค้าหรือธุรกิจครับ เพื่อสร้างความน่าสนใจ นี่แค่ฟีเจอร์พื้นฐานที่เราใช้นะฮะใน Virtual Event ครับ ซึ่งในการจัดอีเวนต์ส่วนใหญ่สิ่งหนึ่งเลยที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ เพื่อเพิ่มความน่าสนใจให้กับผู้เข้ารับชมนะฮะนั่นก็คือ performance show หรือว่าคอนเสิร์ตจากศิลปินและพรีเซนเตอร์นั่นเองนะฮะ จะเห็นได้เลยครับว่าเราสามารถทำ transition scene ได้อย่าง smooth และ impact มาก ๆ นะครับ นี่แหละครับ ประโยชน์ของการใช้ virtual stage นะฮะในการ create และ design content ฮะให้สามารถเกิดฟังก์ชันได้หลากหลายรูปแบบเลยนะครับ มาต่อกันที่คอนเสิร์ตอีเวนต์ครับ ในหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับ หลายๆคนก็คงจะได้ยินคำว่า Virtual Concert เพิ่มมากขึ้น เนื่องด้วยสถานการณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเผยแพร่ทางด้านของ Facebook รวมถึง YouTube นะฮะกับ Virtual Concert ครับ ด้วยเทคโนโลยีที่เรากำลังพูดถึงตอนนี้ครับ จะสามารถสร้าง environment ต่างๆ ภายในซีน เพื่อสร้างบรรยากาศให้กับศิลปินนะฮะ และทำให้คนดูเนี่ยมีส่วนร่วมไปกับโชว์หน้าจอมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ และนอกจากนั้นครับ เรายังมีฟีเจอร์ Real Time Audience คือเราสามารถดึงข้อมูลวิดีโอคอลจากแอปพลิเคชัน Zoom นะฮะ ดึงมาใช้ได้เลย เพื่อให้ศิลปินและคนดูทางบ้านเนี่ยสามารถ interact กันได้ เปรียบเสมือนอยู่ในคอนเสิร์ตอีเวนต์แบบจริง ๆ เลยนะครับ สมมติว่าผมเป็นศิลปินก็พูดคุยกับคนที่ดูอยู่ทางบ้าน หรือผู้ชม audience ที่อยู่ในคอนเสิร์ตฮอลล์ได้เลยครับ จาก Virtual Stage ครับสำหรับคอนเสิร์ตอีเวนต์เรายังสามารถนำไปปรับใช้กับงานประกาศรางวัลอย่าง Music Award ได้อีกด้วยนะฮะ โดยการเพิ่ม Sequence และ Scene การประกาศรางวัลเข้ามา เพียงแค่ดีดนิ้วเท่านั้นครับ ก็ขึ้นมาแบบนี้แล้วนะฮะ หรือว่าจะเป็นการเปิดตัวอัลบั้มของศิลปินครับ ซึ่งมักจะมีช่วง service นะครับ ให้กับเหล่าแฟนคลับได้ร่วมสนุกนะครับเพื่อลุ้นของรางวัลพิเศษ เราก็สามารถเลือกใช้เกม แต่เกมในที่นี้เนี่ยเป็นรูปแบบของ ทรี ดี Model แทนภาพ Visual แบบเดิมๆนะฮะ เพื่อสร้างความน่าสนใจและบรรยากาศที่สนุกมากยิ่งขึ้นครับ ในที่นี้ก็เป็นวงล้อหมุนแบบนี้นั่นเองนะครับ เพื่อร่วมเล่นเกมได้สนุกแล้วก็มีมิติที่มากขึ้นครับ นอกจากอีเวนต์ด้าน Entertainment เรายังพร้อมรองรับอีเวนต์โอ้โห หลากหลายประเภทครับ อย่างเช่นอีเวนต์ประเภทการแข่งขันครับ เราสามารถเปลี่ยน Virtual Stage แห่งนี้ให้กลายเป็นสนามแข่งกีฬา e-sport ครับ แน่นอนนะครับว่ากีฬา e-sport เนี่ยเป็นกีฬาที่สร้างความสนุกและความตื่นเต้นให้กับผู้ชมได้เป็นอย่างมากเลยครับ อีกหนึ่งเหตุผลสำคัญเลยนะครับ ด้านนี้เลย ผนวกเข้ากับเทคโนโลยีและแถมยังมีcharacter โอ้โห น่าสนใจมาก ๆ เพิ่มมิติให้กับเกมในการแข่งขันได้อีกด้วยครับ เหมาะอย่างยิ่งนะฮะกับการนำเสนอผ่านฟีเจอร์ Augmented Reality หรือว่า เอ อาร์ ครับ เพราะว่ามีระบบ tracking ซึ่งสามารถ track การเคลื่อนไหวของ เอ อาร์ ทำให้ไม่ว่ากล้องเนี่ยจะ move ไปทางด้านไหนนะฮะ เราสามารถเก็บรายละเอียดมิติต่างๆ ของตัวละครได้อย่างดีเยี่ยมเลยละฮะ สุดยอดไหมครับ สุดยอดจริง ๆ และอย่างที่ทุกคนได้เห็นนะครับว่า Virtual Stage ของเราสามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างได้อย่างยืดหยุ่นมาก ๆ ผ่านการดีไซน์คอนเทนต์ทั้งหมดครับ ซึ่งเราสามารถทำให้ Virtual Studio แห่งนี้กลายเป็น ที วี Studio ก็ได้ครับ เราสามารถใช้ฟีเจอร์ที่เล่าเมื่อสักครู่นะฮะกับการถ่ายทำ ที วี Studio ได้เหมือนกันครับ ไม่ว่าจะเป็นการนำเสนอข้อมูลแบบ Real Time Audience ที่บอกไปเมื่อสักครู่ รวมถึง เอ อาร์ ซึ่งการใช้ฟีเจอร์ เอ อาร์ ในรายการทีวี โอ้โห เพิ่มความน่าสนใจในการนำเสนอข่าวขึ้นมากเลยแหละครับ และทั้งหมดนี้ครับ คือภาพรวมฟีเจอร์ของ Virtual Studio ที่สามารถใช้ได้ใน Live Streaming Event ครับแบมเชื่อว่าทุกคนสัมผัสได้เหมือนที่แบมรู้สึกตอนนี้เลยนะครับว่า Virtual Studio สามารถพาพวกเราทุกคนไปได้ Beyond the Reality เหนือจินตนาการ
I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. I see the world through eyes covered in ink and bleach. Cross out the ones who heard my cries and watched me weep. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee? I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in their cradles, profanities. Some days I feel skinnier than all the other days. Sometimes I can't tell if my body belongs to me. I love everything. Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush. Just wanna be. Just wanna be. I wanna taste your content, hold your breath and feel the tension. Devils hide behind redemption. Honesty is a one-way gate to hell. I wanna taste consumption, breathe Yesterday we stuck soldier. Hear the children sing aloud. It's music till the wick burns out.
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับโชว์นี้ด้วย ขอบคุณแดนเซอร์ของเราด้วยนะฮะ สุดยอดเลย โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างครับทุกๆท่านกับ performance show เมื่อสักครู่นี้ แน่นอนการเต้นการโชว์ของเขานี่ก็สุดยอดแล้วนะฮะ แต่ว่าเสริมไปด้วยกับเทคโนโลยีที่เราพูดถึงเมื่อสักครู่นี้ทุกคนได้เห็นภาพกันอย่างชัดเจนมากๆแล้วนะครับ ว่ามันทำให้ความรู้สึกของเราไปอีกขั้นเลยจริงๆ ทุกคนได้เห็นถึงการออกแบบซีน ตัวอย่างสำหรับ virtual performance จากเดิมนะฮะที่ก่อนหน้านี้ครับ L E D screen เนี่ยเป็นเพียงแค่ background แต่ตอนนี้ครับเราสามารถเพิ่มมิติของโชว์ได้ด้วยการเปลี่ยนจากการสร้างซีน เป็นการ create world ครับหรือว่าสร้างโลกทั้งใบได้อย่างอิสระมากขึ้น รวมถึงการออกแบบแสงนะฮะภายในซีนที่มีการผสานทั้ง virtual lighting และด้านบนนี้ครับกับอุปกรณ์ดวงโคมนะฮะภายในสตูดิโอแห่งนี้เข้าด้วยกันครับ จึงช่วยสร้างบรรยากาศให้กับโชว์เนี่ยมีความสมจริงมากยิ่งขึ้นครับ แม้ว่าการแสดงหรือว่า performance show นี้มักจะอยู่ใน live streaming event นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอ้โหเนี่ย live streaming แต่สิ่งที่อยากจะพูดและอยากจะแนะนำคือในด้านของ pre-record ครับ โชว์นี้สามารถทำในรูปแบบของ pre-record ได้ เพราะ performance show มี object ที่เราต้องโฟกัสหลายจุดมากครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแสงบน stage นะฮะ ไหนจะเรื่องของนักแสดง environment หรือว่า world นะฮะ ซึ่งจะนำพา performance ดำเนินเรื่องราวตั้งแต่ต้นจนจบ เป็นเรื่องราวหนึ่งเดียวกลมเกลียวนั่นเองนะฮะ ดังนั้นการ pre-record ครับ จึงช่วยให้เราสามารถเก็บ footage ได้ในหลาย take หลายมุมกล้อง เพื่อแสดงศักยภาพของ performance ให้ออกมาครบถ้วนและสมบูรณ์ที่สุดครับ และเมื่อ Virtual Studio แห่งนี้สามารถใช้งานร่วมกับระบบ Pre-record ได้นะฮะ เราเลยพร้อมรองรับงานในรูปแบบ Virtual Production ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายรายการ Music Video Music Performance หรือแม้กระทั่งการถ่ายทำภาพยนตร์โฆษณาและซีรีส์ได้ด้วยครับ ซึ่ง Virtual Production นี้ได้เข้ามาเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน Production จากเดิมพอสมควรเลยนะครับ แม้ว่าอาจจะมีบางส่วนของการ set up อุปกรณ์ประกอบฉากแบบ Hardscape เข้ามาผสมผสานอยู่ด้วย เพื่อให้นักแสดงเนี่ยสามารถเข้ามาใกล้หยิบจับนะฮะและใช้งานได้ครับ ให้คนดูเนี่ยรู้สึกเหมือนว่านักแสดงอยู่ในสถานที่นั้นจริง ๆ และข้อดีอีกอย่างสำหรับการถ่ายทำแบบนี้นะฮะคือพอเราไม่จำเป็นต้องไปสถานที่จริง หรือไม่จำเป็นต้องสร้างฉากจริง ๆ เพื่อซีนนั้นๆ โอ้โหทำให้ประหยัดไปได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเวลาต้นทุน ค่าก่อสร้างและอีกมากมายครับ และข้อดีอีกอย่างครับ คือเราสามารถ adjust environment หรือว่าปรับสภาพแวดล้อมในที่นั้นๆ ได้อย่างสะดวกมากขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแสง ช่วงเวลา รวมถึงสิ่งปลูกสร้างครับ นี่ สุดท้ายนี้นะครับ การทำ Virtual Production ทำให้การออกแบบแสงแตกต่างจาก Green Screen ตรงที่เรายังสามารถใช้แหล่งแสงจาก แอล อี ดี Screen ครับ ที่ตกกระทบมายังนักแสดง สมมุติว่าผมเป็นนักแสดงนะฮะ ช่วยให้เกิดความสมจริงกับบรรยากาศทั้งหมดเลยฮะ เป็นยังไงบ้างครับทุกท่าน ทั้งหมดนี้เลยครับ คือความล้ำของฟีเจอร์และฟังก์ชันที่เราได้รับนะฮะจาก L and E Virtual Studio X Lab เอ็กซ์ อาร์ ครับ ที่ต้องใช้คำว่า Beyond the Reality จริง ๆ ครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่สละเวลามาร่วมงานและร่วมรับชมอีเวนต์ของเราในวันนี้ครับ และหวังเป็นอย่างยิ่งครับ ที่จะได้ร่วมงานกับทุกๆท่านในอนาคตอันใกล้ ผมแบมปิติพัฒน์ลาไปก่อน สวัสดีครับ